วันนี้นะครับ เราบอก map Blade Ball อี พี สองเอ้ยไม่ใช่ อี พี สาม ก็ นะ อี พี ที่แล้วก็ ผมไม่มีมารยาทเนาะ ผมเผลอเลอไปนะ ก็ขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะ โอเคนะ <coughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถ้าใครไม่ได้ยินเสียงผมเชิญนะครับ กรุณาเปิดเสียงให้สุด และ เสียงผมชัดมาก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  โอเคไปเลยเก็บกันเลย วันนี้ผมจะอม คลิปที่แล้วผมอมไหมไปวันนี้จะอมไหมมาดูกัน ไป ถ้าหากว่าทุกคนบอกว่าอ้าใครอยากเล่นกับผมเนี่ยก็ แอดมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจะ แปะชื่อเออชื่อผมไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันโอเค มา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  ผมก็ให้ชื่อผมไปตั้งแต่สองคลิปที่แล้วแล้วนะก็มากับคลิปที่สองอะ โอเค อืมเหนียมอร่อยเลย ตามมาเลยคุณบอลชื่อว่า อะไรเป็นอย่างนี้วะไปไม่ถึงเลย อะไรวะ เปลี่ยนเซิร์ฟอีกแล้วไป ฟีเกอร์เยี่ยมกระหม่อมในเซิร์ฟใหม่นะครับมาดูซิ อีก โอ้อีกสามคน เฮ้ย ไปไปไป ได้ ไอหมาบ้าปัญญาอ่อนนี้มันจะเป็นอันดับสองของผมไป อ้าวเหรอมันตายแล้วนี่ กากว่าแม่งเอา ดูดิถ้าหากว่าเกมมันนับการฆ่านี่คือผมอยู่อันดับหนึ่งเป็นนานแล้วไอ้หอยหลอด แต่แม่งเสือกนับการชนะเวยเลย ดูตรงนี้ฮะชนะ เออเออโอเคกูไม่ดูดีกว่า ไปเล่นกันวู้ อาร์ ไอ พี นั่นคือโลงศพ อาร์ ไอ พี ส่วนใครที่แอดผมมาแล้วผมไม่ได้รับก็ ผมขอบอกตรงๆว่าผมไม่มีเวลาเออไม่มีเวลาที่จะแอดคุณครับขอโทษทีครับ ก็มาดิ เรียบร้อยไปคุยกับนางมะม่วง อืม เอ้ยผมไม่สบายโทษที ที่คุณไม่ได้ยินที่คุณได้ยินเสียงผมเบานี่คือผมไม่สบาย อ้ายเก็บสองศพอะ มาเลย ที่คิดเลยที่เนสิตมันก็แก้ทางง่ายเกินไปไหม
เสียหรอกค่ะด้วย
โอ้ยเชิดลิว Starburst Stream อ้าวจะเปิด Starburst Stream อยู่แล้ว มันไม่ตีรัวๆ มันไม่ตีกับผมอ่ะ บอลมันเสิร์ฟไปหาคนอื่นเอง ควาย เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิด Starburst Stream ทีหลังก็ได้ เย็ดแค่พวกเขาจะเปิด Starburst Starburst Stream กันไหมนะ เฮ้ย <coughs> เหมือนมึงเก่งมากมั้งอีหอยหลอด ใครเขาจะไปรับได้วะบอลกันนะน่านะเออรู้เปล่าใครเขาก็จะไปรับได้วะ งา ใครเขาจะไปรับได้ครับไอ้เหี้ย เหลือกี่คนเหลือกี่คน สามคนแล้ว เฮ้ยโอ้ย ฮ่า Let it go Let it go 君のどれがเลยนะที่สุดนะ ผมเลยแค่สาม skill ผมยังซื้อไม่ได้เลย ผมจะเก็บให้ครบสองพันเพื่อซื้อ skill ใหม่แล้วก็สามพันเพื่อซื้อ skill Reaper และอีกห้าพันทีคีเลคิเนสิบ ไม่อะเดี๋ยวว่าผมจะเก็บให้ครบห้าพันไปเลยแล้วก็ซื้อทีคีเลคิเนสิบไปเลยเนี่ยเกินผมมันก็ได้ไม่ต้อง โอเคครับ ตอนนี้ผมเศร้ามาก ผมต้องการผู้ติดตามสองร้อยคนแบบรวดเร็ว <laughs> โอเคสำหรับใครที่มาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็ กรุณากดให้ผมด้วย ผมท้อ แล้วแล้วนะผมไม่ได้นอนหรอกแต่ผมขอไลค์คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามแล้วก็หนึ่งคอมเมนต์ เพราะผมต้องการที่จะอ่านคอมเมนต์ของพวกคุณ ยืนตบมืออยู่บนเสาเนี่ยแหละ เออ ชมการแสดงหรือจะเดินยืนตีลังกาอยู่ข้างบนนี้ก็ได้นะครับ ถ้าใครมีสอง skill นี้ เพราะฉะนั้นกูจะยืนตีลังกา ดู มานี่ เย็ดเย็ดเกือบเปิด Starburst Stream โอ้ยเกือบตาย โอ้ ท่านี้มันสามารถทำให้ผมตีบอลที่เร็วที่สุดได้ โอ้ แต่มันก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนี่หว่า โอ้ นิสสันโอ้เชด ปังอ้าวเกือบตายแล้ว ผมเกือบผมเกือบแต่ไม่ได้ไปคุยกับร่างมะม่วงแล้วหนึ่ง ปัง จูจูจูโมจูโมอีกิโมจูมา ป้า เอาบริการนิซาน นี่คือวิธีการใช้พูที่ถูกต้องนะครับก็คือต้องรอให้บอลเร็วขึ้นนะแบบเร็วมากๆจนไม่มีใครรับได้อะแล้วพอ คนมันไปโดนใครบางคนแล้วคนนึงคนนั้นจะตีให้ให้ใช้พูดึงมันเลยแล้วก็ตีหามันเลยนะครับตีกลับหามันไปเลย นี่คือวิธีการใช้พูที่ถูกต้อง ตีฮะ โอ้ เออ อืมผมจะเปิด Starburst Stream ให้ทุกคนดูเอง แต่ต้องรอให้คนเหลือหนึ่งคนต้องรอให้มันหนึ่งหนึ่งก่อน ก็คือต้องเหลือแค่ผม หรือถ้าบอกว่าผมไม่เหลือก็ ผมก็จะไม่สามารถเปิด Starburst เนี่ยประมาณเนี้ยได้ เร็วประมาณเนี้ยได้นะครับเออ แต่ว่าไอ้ที่นั่นรับได้ไงกูก็เลยไม่ได้โชว์ มา ผมชอบอยู่ข้างบนเพราะว่าบอลมันจะไม่ได้โดนตัวผมง่ายคือมันโดนตัวผมน้อยลงมากผมก็ได้แบบไม่ปวดมือเออ โอ้โห เยสเกือบเปิด Starburst Stream เดอร์รนคือตะเขือกตายไงไอ้เงี้ย นิสันเอาคุณอยากเปิด Starburst Stream กับผมเหรอ เนี่ย มาได้เวลา Ultimate เถอะ Starburst Stream ได้แค่นี้เหรอได้แค่นี้เหรอ ได้แค่นี้ ทำไมอยากได้อะอยากแบบแบบแบบเร็วๆเลยอะเออได้แค่นี้เหรอ ฮะได้แค่นี้เหรอซอมบี้ ทำไมซอมบี้ได้แค่นี้ มาเอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งมามามา บรา เฮียศพใครวะเนี่ย ศพโสกังโอเค อันนี้ดูบิ๊ก ใครก็ไม่รู้ สืบทอดวิญญายุทธเข่าตูด โอ้ เอาละนะผมจะทำการตบมือให้ท่านผู้ชมดู ก็ไปเลยไปไปเลยไปแต่ตัวล็อก ผมฉลาดป่ะ ไว้เออ มาไม่ไหวแล้วลงมาหนึ่งหนึ่งเลยละกันใครอยากจะเด็กเด็กกับผมเข้ามาเลยอ้าวอ้าวผมโดนหนึ่งหนึ่งแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันจะเกเกินไปละ อ่าไม่ไหวแล้วเออ เออใครอยากให้ผมถ่ายคลิปเอ่อแบบเอ่อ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 ใครอยากให้ผมถ่ายคลิปแบบเล่นแบบอื่นบ้าง ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยสบายแล้ว โอเคหุย หุย เช็ดวีไลเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอออันนี้มัน อันนี้มัน อันนี้มัน เออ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  เล็ก อันนี้มันนี่มันและครูซอง